กับอีกแค่การสนเข็มมันจะยากอะไรเชียว เข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว โอ้ยสนเข็มไม่ได้ใครมีวิธีช่วยผมบ้าง อ๋อ Tiktok น่าจะมีคำตอบมั้ง
555 Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับใครเคยเจอปัญหาแบบผมบ้างครับนี่ครับจะสนเข็มเท่าไหร่ก็สนไม่เข้าสักทีครับเพราะว่ารูที่สนเข็มนี่มันเล็กสั้นเหลือเกินนะครับเล็กแบบโอ้โห ทำแต่ละทีนี่มันเหนื่อยจริงๆเลยครับไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้ยยิ่งเป็นคนที่แทบจะไม่เคยทำงานพวกจะปักถักร้อยเลยแบบผมเนี่ยตายเลยครับอันนี้เราไม่ได้จำกัดเพศว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับคนที่เคยทำก็คือเคยทำทำได้คนที่ไม่เคยทำก็คือไม่เคยทำทำไม่ได้นะผู้หญิงไม่เคยเย็บผ้าก็เยอะแยะผู้ชายที่เย็บผ้าเก่งๆก็มีเยอะแยะนะครับแต่ในตัวของผมแทบจะไม่เคยทำเลยครับทำเหตุฉุกเฉินบ้างบางทีแบบกระเป๋าขาดก่อนออกจากบ้านเห็นก็เย็บนิดหน่อยอะไรเงี้ยเย็บแบบง่ายๆเหรออะไรนะที่ว่าเนาไหมขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็นั่นแหละครับปัญหาหลักมันไม่ได้อยู่ที่การเย็บครับมันอยู่ที่การสนเข็มเนี่ยกว่าจะสนเข็มเข้าได้ครับเสียเวลานานนานหลายนาทีเลยนะครับแล้ววันนี้ผมไปเจอวิดีโอหนึ่งมาครับเขามีเคล็ดลับในการสนเข็มให้แบบง่ายมากๆเลยครับถ้างั้นอันดับแรกเราไปดูวิดีโอที่ผมเจอมาก่อนดีกว่านะครับว่าเขาใช้วิธีไหนครับอ่ะมาครับนี่เหมือนผมเป๊ะครับสอดยังไงก็ไม่เข้าครับนี่ครับให้แบมือมาครับจับนี่ครับพาดมาที่นิ้วครับตรงนี้จากนั้นครับเอาเข็มมาดูนะครับแค่ขยุกขยุยขยุกขยุยครับมันเข้าไปเลยครับ เฮ้ย มันเข้าไปได้ยังไงครับพาดไปแล้วดูดิแล้วก็ดึงได้เลยเห็นไหมปึ๊บว้าว What ยังไม่หมดแค่นั้นครับเราสามารถใช้แปรงสีฟันก็ได้ครับเอามาพาดลงแปรงสีฟันอย่างนี้ครับจากนั้นก็เอาเข็มสอดลงไปในแปรงสีฟันเลยครับแล้วพอยกขึ้นมามันติดขึ้นมาเลย ทำไมการทำมันง่ายขนาดนี้ครับถ้าการสนเข็มมันง่ายขนาดนี้มันควรเพิ่มเข้าไปในหลักสูตรการเรียนนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณครูสมัยใหม่เนี่ยเขามีสอนวิธีนี้หรือเปล่านะครับแต่สมัยผมนี่ไม่มีครับก็ต้องนั่งเนี่ยพยายามเอาเข้าเลยแหละ <laughs> น่าสนใจครับแต่ตรงนี้เรามาดูขนาดของรูเข็มกันก่อนนะครับ นี่ครับนี่คือในวิดีโอของเขามันจะค่อนข้างใหญ่นะครับตัดกลับมาดูที่ของเราสิครับมองเห็นไหมโอ้โหแบบโฟกัสไม่ได้เลยมั้งเนี่ย ดูดิ ครับ ผมรู้สึกว่ามัน คนละเรื่องกันเลยนะในคลิปนั้นคือเขาใส่เชือกเข้าไปยังดูใหญ่อันนี้แบบรูแค่เกือบเท่าเชือกเองมั้ง ก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับแต่เข็มที่บ้านผมมีเล็กๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะก็ไม่เป็นไรนี่คือการพิสูจน์ครับเรามาทดลองทำกันดูดีกว่าครับว่าจะใช้วิธีที่เขาว่านั้นได้ผลหรือเปล่านะครับมาดูกัน มาดูครับทำตามเขาเลยนะครับนี่เอานิ้วโป้งแปะไว้ก่อนแล้วก็หมุนวนรอบมาฟึบ แล้วก็จับอีกทีนี่จะได้ตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็เอาเข็มมายีตรงนี้ตรงไม่น่าจะต้องแน่นมากเดี๋ยวมันจะยีไม่เข้านะครับ โอ้โห ยากมากเลยครับ ยีไม่เข้าครับคล้ายๆว่าเข็มผมเล็กไปหรือเปล่าครับ ปึ๊บ เฮ้ย เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้าครับเดี๋ยวผมต้องดูใหม่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้พาดไปแนวนี้หรือพาดแนวเดียวกับเส้นด้ายนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมขอเช็คใหม่อีกรอบนะครับว่าเขาด้านไหนนะ
A few moments later.
โอเคดูมาเรียบร้อยครับเขาวางแนวเดียวกับเส้นด้ายเลยครับเส้นด้ายอย่างนี้แล้วก็วางได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ยีครับยีซ้ายยีขวาอย่างนี้ครับ คือผมมีความรู้สึกว่าเข็มของเรามันเล็กเกินไป มันเลยไม่เข้าไหมว่าไหมเกี่ยวไหม ไม่ได้ครับมันควรจะต้องเข้าอ่ะหรือว่าเพราะเข็มเราเล็กเกินไปจริงๆครับมันเล็กมากนะครับน่าจะเข็มเล็กเกินไปแน่ๆเลยครับงั้นเมื่อไหร่ก็เราชมที่สองแล้วกันนะครับวิธีใช้ แปรงสีฟันครับมาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับเขาพาดเชือกไว้อย่างนี้นะปึ๊บจากนั้นก็เอาเข็มใส่ลงไป ปั๊บแล้วก็ยกขึ้นมาฟึบอ้าวไหนอ่ะ ปึ๊บ ไม่ได้ครับ ไม่เห็นได้เลยครับ ไม่ได้ครับ น่าจะเป็นที่ขนาดของเข็มแน่เลยครับเดี๋ยวเราย้อนดูวิดีโอที่เขาใช้แปรงสีฟันใหม่นะครับนี่นะครับเขาเอาเชือกพาดปุ๊บเห็นไหมครับแล้วก็เขาก็เอาเข็มมาครับแล้วเดี๋ยวจังหวะที่เข็มสอดไปเดี๋ยวผมหยุดภาพดูนะครับตัวนี้ครับสอดเข้าไปปุ๊บหยุดครับนี่เห็นไหมครับ เพื่อนเห็นจุดดำๆตรงเนี้ยที่มันโผล่มากลางสีแดงไหมครับและครับคือส่วนที่มันปูดๆมาหลังจากที่เรายกเข็มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับยกเข็มขึ้นมา ปึ๊บเห็นไหมครับนั่นแหละครับนั่นหมายความว่าเข็มของเราอ่ะจะต้องใหญ่กว่าขนของแปรงเพื่อที่จะได้สอดผ่านขนตรงนั้นแล้วให้เชือกติดอยู่ข้างบนแปรงสีฟันได้นึกภาพออกใช่ไหมแสดงว่าเข็มของผมเล็กมากเกินไปครับถ้าอย่างนั้นทั้งสองการทดลองเนี่ยเข็มเล็กขนาดนี้ไม่ได้ต้องหาเข็มที่ใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวเราเอาเข็มใหญ่กว่านี้มาทดลองกันดูครับมาดูกันใหม่ครับอันนี้เปลี่ยนเป็นขนาดที่เข็มค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแต่เอาจริงนะถ้าเกิดเข็มใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างสอดง่ายอยู่แล้วไหมใช่ไหมเข็มใหญ่เราก็สามารถสอดอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มือนิ่งๆดินิ่งๆนิ่งๆมือเข็มใหญ่จริงๆมันก็น่าจะสอด ช่างมันเถอะ <laughs> ทำตามที่เขาบอกแล้วกันนะครับ บอกแล้วกันว่าผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องเกี่ยวกับการเย็บปักถักร้อยอะไรเท่าไหร่นะครับมาลองดูกันอีกทีนะครับว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่านะครับปึ๊บ ตั้งเข้าไปครับปึ๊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 บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าจริงครับนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เข้าจริงครับอ้าวแต่พอยกขึ้นก็หลุดเลย <laughs> เอาอีกทีเอาอีกที ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับขึ้นแล้วครับขึ้นมาจริงครับแต่ว่าเราก็จับยากอยู่ดีอะครับอะไรอะครับมันเข้ามาขึ้นก็จริงครับแต่ว่ามันไปต่อไม่ได้เนี่ย ถ้าขึ้นอย่างนี้ต้องไปไงต่อ อึ๊บอ่ะ เนี่ย ถ้าขึ้นอย่างนี้ต้องใช้อีกมือหนึ่งจับออกมาเงี้ยครับอึ๊บ อึ๊บอ่ะอย่างนี้ ได้แล้วครับอย่างนี้แล้วก็ดึงให้หลุดไปเลยฟึบนี่เรียบร้อยสอยอย่างนี้โอ้ เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ได้ง่ายอยู่ดีนะครับดูมันก็จะยากพอสมควรอยู่ดีนะอ่ะไม่เป็นไรเราดูอีกอันนึงแล้วกันนะครับลองใช้แปรงสีฟันนะครับอ่ะมาดูที่ยาสีฟันนะครับหวังว่าจะได้บ้างนะครับอ่ะเราก็พาดได้ไปก่อนนะครับพาดลงไปเลยจากนั้นต้องเอารูเนี่ยสอดเข้าไปในขนของแปรงนะครับดูซิว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ ฟึบอ้าว ไม่เข้าเหมือนกันเลยเหมือนอันแรกเป๊ะเลยครับมันลงตามไปเลยครับมันไม่ได้แบบว่าค้ำไว้นะครับ ปึ๊บ ไม่ได้ครับลงไปเลย วับ นั่นไง ไม่ได้จริงด้วยครับแสดงว่าเพราะว่าขนแปรงของผมอ่ะเป็นแบบอ่อนนุ่มพิเศษจริงๆครับมันไม่แข็งพอที่จะค้ำยันเส้นด้ายไว้ เนี่ยลงไปตลอดเลยอ่ะเหมือนเข็มของผมใช้ในการดันให้ด้ายลงไปในร่องของแปรงสีฟันเลยครับไม่ได้เลย ปึ๊บมันไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยครับ แสดงว่ากับแปรงสีฟันนี่ก็ใช้ไม่ได้กับเข็มทั้งสองแบบเลยนะครับแต่ตัวแปรงสีฟันเนี่ยน่าจะต้องเป็นขนที่แข็งกว่านี้ครับ ซึ่งผมไม่มีแล้วครับเอาเป็นว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างแล้วกันนะครับอุตส่าห์ไปหาซื้อเข็มใหญ่มาโถเอ้ยแปรงไม่ได้อีก ก็ถ้าถามว่าวิธีสนเข็มแบบเนี้ยใช้ได้จริงไหมมันก็ใช้ได้จริงครับแต่ข้อจำกัดเยอะหน่อยนะอย่างเช่นแบบที่ใช้กับนิ้วอย่างเงี้ยถ้าเข็มเล็กไปมันก็ไม่ได้เห็นไหมต้องเข็มใหญ่หน่อยซึ่งพอเข็มใหญ่หน่อยจริงๆการสอดเข้ามันก็ง่ายอยู่ดีเนาะส่วนแบบที่ใช้แปรงสีฟันนะครับขนแปรงน่าจะมีผลต้องเป็นขนแปรงที่แข็งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีคนใช้ขนแปรงแข็งอยู่หรือเปล่านะผมคนหนึ่งแหละที่ไม่ใช้แล้วใช้แบบนุ่มพิเศษนะมันก็เลยยังใช้ไม่ได้อีกอยู่ดี แบบโอ้คือมันน่าจะทำได้แหละแต่มันข้อจำกัดเยอะเกินไปนะอย่างที่ผมบอกไปนะครับยังไงถ้าเกิดว่ารูตัวนี้มันใหญ่นะสอยธรรมดาง่ายกว่า <laughs> ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรูเล็กๆมากเหมือนอันแรกเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามหนักขึ้นครับมันไม่มีวิธีไหนจริงๆครับวิธีแบบนี้ก็ทำไม่ได้นะครับอ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอจาก Tiktok ที่เรามาพิสูจน์กันในวันนี้นะครับว่าทำได้จริงหรือไม่ก็ทำได้จริงครับแต่ข้อจำกัดเยอะหน่อยยากหน่อยแล้วแต่เข็มต้องใหญ่ขนแปรงต้องแข็งแล้วโอ้หลายเรื่องนะครับแต่ถ้าทำได้จริงไหมก็คือได้จริงไงซึ่งผมคิดว่าคงไม่น่าจะมีใครเอาไปใช้หรอกนะครับยังไงถ้าเกิดอยากจะใส่ด้ายเข้าไปในเข็มเก่งๆก็ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้มีที่แล้วครับยังไงเพื่อนๆเจอวิดีโออะไรที่อยากให้ผมพิสูจน์แบบนี้คอมเมนต์มาบอกครับแท็กมาบอกทาง Tiktok ก็ได้ mention อะไรมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมดูแล้วเฮ้อน่าสนใจน่าทดลองจริงๆเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันแบบนี้อย่างแน่นอนครับช่องผมไม่มี fake ไม่มีตัดต่อนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจำไว้นะครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่นไม่มีวันเจ๋งต้องเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้นะครับมองบ่อยๆมันก็ตาเหล่นะครับเข็มเล็กๆเนี่ยดูเลย <laughs> โอ้ยปวดตา